สวัสดีครับ ผมมาตอบคอมเมนต์ด้านบนหน่อยนะครับ ถ้าผมโดนอุ้มย้ายไม่ทันตั้งตัวสมบัติที่เดิมที่เรามีทั้งหมดคือจะ เสียไปเลยใช่ไหมครับคือว่านะครับ กรณีที่ถูกอุ้ม โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับผมก็เคยโดนมานะครับแต่มันมีสองกรณีอย่างเป็นเจ้าที่ในเรือนจำ หรือ ชุดดำจากกรมที่ส่งมาโดย ด่วนอย่างเงี้ยครับถ้าชุดดำเนี่ยบอกได้เลยว่า คุณไปแค่กางเกงตัวเดียวหรือกางเกงกับเสื้อนะครับ แล้วถูกสายรัดมือไปนะครับรัดข้อมือไป บางทีก็ ถ้าแบบว่าด่วนๆเลยแบบว่าไม่ให้มองอะไรเลยคือก้มอย่างเดียว รัดแล้วขึ้นรถรัดแล้วขึ้นรถเลยนะครับ ถ้าเป็นชุดดำนะครับ อย่าง <coughs> ผมเจอ ที่ผมถูกคำสั่ง อธิบดีสั่งย้าย3คนนะครับจากเรือนจำ ระยองไปเรือนจำเขาบินนะครับ ที่ผมถูกอุ้มไป มีผมมีวิเชียรแล้วก็มีขมปันเมฆนะครับ ผมโดนข้อหา อิทธิพลอะไรพวกนี้ครับอิทธิพล ผมถูกอุ้มตอนประมาณเช้ามืดนะครับถูกอุ้มตอนตีห้าประมาณตี 5นะครับ ซึ่งเจ้าที่ก็เต็มสนามกลางเลย เอาผมย้าย5คนนะครับแดนผม3คนแล้วก็อีกแดนใหญ่แดนละคนนะครับ ตอนนั้นกำลัง พัวพันกันเรื่องเจ้าที่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ผ่านไปแล้วนะครับเรื่องนี้ก็ผ่านไปแล้ว แล้วก็ผมถูกย้ายไปเนี่ยมีเจ้าที่ในเรือนจำนะครับเป็นคนมาอุ้มผมนะครับ เรียกชื่อผมชื่อแรกนะครับแล้วผมขอเก็บของก่อน คือตอนแรกเขาจะไม่ให้เก็บนะครับแต่ผมไม่ยอมนะครับผมก็เก็บของไป เต็มเป้เลยสองหิ้วเลยครับผมไปชุดนอนเลยนะครับ ไปชุดนอนเลย ก็ถูกตีตวนไป วันนั้นก็นั่งอยู่บนรถ ผมบอกพี่ยังไม่ได้กินเลยหิวมากเลยผมใส่แหวนอยู่นะครับแหวนทอง1 บาทนะครับแล้วก็สร้อยแล้วก็เลส ผมบอกพี่เดี๋ยวแวะซื้อนมกับขนมปังให้กินหน่อยนะครับ ผมก็ให้แหวนไป1 บาทสรุปแล้วก็คือไม่ได้จอดเลยนะครับผมยิงตรงเลยไม่มีแวะเติมน้ำมันไม่มีอะไรเลยผมยิงตรงจากเรือนจำระยองไปเขาบิน พอถึงเรือนจำเขาบินปุ๊บ ทำประวัติเสร็จปุ๊บผมก็เอาสร้อยเอาอะไรฝากเพื่อส่งคืนญาตินะครับแล้วผมก็โดนขึ้นซูแม็กเลยนะครับผม3คนนะครับผมวิเชียรแล้วก็ขมปันเมฆ3คนก็โดนข้อหา อิทธิพล ครับผม ก็มีแค่นี้นะครับมาตอบคอมเมนต์ให้แล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ